มองกินเขา
มาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็บ่าวมืดพาพ่อนะคะ ปู่ผ่องไปหาหมอป้าออนก็ลางานครึ่งวันนะคะวันนี้ ก็รถลุงพลนะคะ ปิกอัพลุงพล บ่าวมืดเป็นคนพา ไปนะคะ บ่าวมืดก็เตรียมตัวจะกลับแล้วเดี๋ยวป้าออนก็จะฝากนี่นะคะ หอมแดงนะคะพ่อแม่พี่น้อง เป็นหอมแบ่งนะคะที่ เอฟ ซี นะคะส่งมาให้ป้าออน ป้าออนก็จะแบ่งไปให้ป้าแตนปลูกอยู่ที่นาจำปาดงนะคะ นี่นะคะเป็นหัวหอมแบ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะคุณ เอฟ ซี ป้าออนก็แบ่งไปให้ป้าแตนนะคะ กับกลุ่ม YouTube นะคะหลากหลายท่านนะคะที่อยู่เคียงข้างลุงพลป้าแตนอยู่ที่นาจำปาดง ร่วมด้วยช่วยกันปลูกนะคะ เอฟ ซี ป้าออนก็ได้ส่งมาให้ป้าออนนะคะยี่สิบโล วันนี้ป้าออนก็แบ่งให้ป้าแตนไปสามโลครึ่งนะคะ หัวหอมแบ่งเด้อนี่ในบ่าวมืดเออเอาไปเลยบ่าวมืดจะกลับแล้ว หลังจากพาปู่นะคะ
เขาจะปลูก
ไปหาหมออยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอวานรนิวาส
เขาจะปลูกไว้นานนะบ่
ยังเพิ่งจะเริ่ม
ฮะ
มันจะเริ่มปู
ปลูกงามๆนะขั้นสม ป้าแตนละมากินอยู่ดอกสมพัก สมพักกันพักบัว เดือนเดียวก็เก็บได้พักบัว
ถึงมันลงเสียจะจับกัน
อ๋อสิไปเฮือนลุงเสือบ่โอเค ไปซองมึงดูรถเพิ่นซ่อมได้หรือยังรถลุงเสือ บ่ดีว่าซั่น จักแม่นเป็นอีหยังบ่นี่รถเพิ่นนั่น เมื่อเช้านี้ป้าออนก็เลยโทรหาบ่าวมืด ประมาณนี้ค่ะทุกคนบ่าวมืดก็เลย ต้องพานะคะมาพาปู่ไปหาหมอตามหมอนัดนะคะ อาการปู่นะคะล่าสุดก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้น ความดันปกติ ปอดก็ปกตินะคะวันนี้พาไปก็ได้ตรวจนะคะตรวจ เอ็กซเรย์ปอดนะคะ ก็หลังจากที่ออกมาจาก โรงพยาบาลนะคะ วันที่ไปนอนสามคืนเนาะ หมอบอกว่าอาการปู่ดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ ไปแล้วเห็นตะลังไวๆรถ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูย่าพาทำอะไร ย่าจะไปไหน โอ้จะไปเติมเงินโทรศัพท์กินระบอกกาแฟนั่น สิกินจะบอกสิส่งให้ ต้มน้ำห้อนแล้ววะ ไปแล้วค่ะทุกทุกคนย่าพาไปเติมบัตร บัตรโทรศัพท์ เติมเงินโทรศัพท์แหมป้าอรก็เว้าผิดๆถึกๆขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ ปู่ก็อาการดีขึ้นมากๆแล้ว ถือว่าปกติความดันปกติ ปอดก็ปกตินะคะ วันนี้ เพียงแต่คุณหมอก็ให้ยาตัวเดิม มากิน อะไรเนี่ยฮะด็อกด็อกทั้งหลาย ไปเลยไปเลย ไปอยู่มอมอแม่แม่อยู่ ห้ามวิ่งไปถนนหนทางเด้อ